มาค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าเกม Power of Thor ของค่าย PragmaticPlay นะคะ วันนี้เราอยู่กันกับ Lucky Niki ในทุน 14,003 บาทนะคะคุณผู้ชม ตารางการจ่ายนะคะเคาทองจ่ายแพงสุดนะรองลงมาก็เป็นเคาแดงนะคะ ตัวจ่ายถูกสุดก็ J19 นะคะที่จ่ายถูกสุดรายการจ่ายซ้ายไปขวาติดกัน3ช่องขึ้นไปก็จ่ายนะคะ สัญลักษณ์ Y ก็คือตัวนั้นนะ ฟีเจอร์ค้อนจะลงมาตอนเราอยู่ใน free game นะคะพอลงมาตรงช่องไหนเต็มๆเนี่ยมันจะขึ้นเป็น Y นะคุณผู้ชม scatter คือตัวนี้นะคะต้องเข้าตั้งแต่4ตัวขึ้นไปนะถึงจะได้เข้า free game นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ไปเถอะ โอเค วันนี้มีทุนมา 14,000 ก็ เดี๋ยวเราจะมาไล่ bet กันนะคุณผู้ชมก็ไล่ bet ซื้อนะคะ ยังไงก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่เล่นอยู่แล้วก็ดูไว้เป็นแนวทางนะหรือถ้ามันแตกมันปังจะเข้ามาตามกันก็ได้นะคะแต่ถ้ามันไม่แตก ก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะคะอันนี้ไม่ได้บังคับให้ใครเล่นตามนะ สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นก็ดูเพื่อความบันเทิงความสนุกสนาน แค่นั้นค่ะโอ้ย ลุ้นทุกรอบที่เข้ามาหมุนคุณผู้ชม โอเค เจช่องแรกเลยจ้ะ ผู้หญิงช่อง3ไม่มา ไม้เมื่อสักครู่นี้วันนี้ไม้แรกเราซื้อที่600บาทนะคะ เกมนี้ยังไม่เคยเอามาทำคลิปนะคุณผู้ชมคือเราอะยังไม่เคยนะแต่คนอื่นอะ อาจจะไอ้นี่บ่อยแล้วแต่เราเพิ่งเล่นครั้งแรกนะคะเกมนี้ ได้เค มาไหมช่องแรกอะ ได้9ไปก่อนโอเค เขาแดงมา ไม่ได้ต่อ ยังเหลืออีก13รอบคุณผู้ชมได้รอบหมุนเยอะอยู่นะ9 ขอเจช่องแรกเลยจ้ะ คิวไป ผู้หญิงมา แหม epic นะคะ epic นะ epic มาแล้วนะจ๊ะ 9ก่อน ตามด้วย10กับเจมาเลยจ้ะ ไม่ได้ โอ้ย ยังเหลืออีกหลายไม้คุณผู้ชม คูณ13แล้ว เหลืออีก7ไม้นะคะ ค้อนจะมาก็ไม่มา 10ไปอยู่ ขอ9มาก่อน 3รอบคุณผู้ชม แต่ไม่ขาดทุนแล้วนะ ซื้อไป600ตอนนี้ก็ 2,000 กว่าแล้ว โอเค โอ้ย ได้บวกรอบเพิ่มนะคะ scatter เข้าในฟรี3ตัวเนี่ย บวกมาอีก4โอเค โอเค ได้อยู่ 10ต่อมาเลย โอเคก่อน เสียดาย อีฟ อันนี้บิ๊กวินค่ะ โอ้ย ขอนเลยไปหน่อย มาเลย ไม่มีมา รอบสุดท้ายนะคะคุณผู้ชม ไม้แรกซื้อไป600จ่ายมา 2,649 กำไร 2,049 บาทนะคะ สำหรับไม้แรกนะ ปรับขึ้นค่ะ เราจะมาไล่เบ็ดขึ้นนะ แต่จริงๆแล้ว600ก็น่าเล่นอยู่แหละ แต่แบบ อยากจ่ายแพงๆอ่ะ เนี่ย มันเป็นซะอย่างนี้ไง มา โอ้ย ไม่น่ารอดอะ เปอร์เซ็นต์ดูแล้ว นั่นไง โอ้ยตาย3ไม้ติดเลยคุณผู้ชม ลอง 1,500 นะคะ ปรับเบ็ด15 บาท มีบวก4มาอีกโอเค ไม่อยากหมุนแล้วอะ <laughs> ไปเลยเหอะ อ้าวบวกอีก4คุณผู้ชม โอเคถึงแม้ว่าไม่หมุนก็ได้รอบเพิ่มนะ <laughs> ก็ยังชั่วหน่อย เอ้ยมา คิวไม่ลง เจมา9ไป10ก่อนเลย10มาช่องแรกก่อนเลยไม่มาเว้ย เอมาเลย ได้อยู่ ขอ A ช่องแรกก่อนเลย A เลยไม่มาหูค้อนเกือบลงแล้วคุณผู้ชม คิวมา เหลืออีก7รอบนะคะ คิวมา9มา นี่ขนาดได้บวกเพิ่มรอบเพิ่มนะ คิวมาโอ้โหมันไม่จ่ายมาให้นะ ขอ9ก่อนเลยช่อง2อ่ะได้ต่อไป ขอ10ช่อง3ก่อน โอ้ยค้อนจะมาไม่มาคุณผู้ชมจะมาก็ไม่มาไม้นี้ขาดทุนนะ ซื้อไป 1,500 จ่ายมา923นะคะขาดทุนไปไป577คุณผู้ชม อ่ะขอเพิ่มเป็น 1,800 นะซื้อไป ได้บวกอีก4ไปเลยเหอะ อย่าไปหมุนมันเลย ค้อนลงว่ะ ได้อะไรได้ A โอเค มา คิวมา โอเค ต่อไป ขอ9มาเลย ไม่ได้ต่อ ฮักวินฮักฮุกฮักวิน อ่ะผู้หญิง คิวมาจ้ะช่องแรก ไม่มา อ่ะได้ต่อเคไปก่อน10มาเลย10ไม่มา โอเค เคหรือเจก็จ่ายมา ไม่มา โอเค ขาวแดงมาเลยช่องแรก9ไป10ได้ต่อ คิวไหมคิวไหมไม่คิว โอเค อะไรวะเจเหรอ โอเค9ต่อเลย10ลงมาช่อง2ฮักวินโอเค เฮ้ย ซื้อไป 1,800 จ่ายมา 3,222 นะคะไม้นี้กำไรนะ กำไรประมาณ 1,200 2,422 คุณผู้ชม แต่ก็ยังขาดทุนอยู่นะคะเพราะว่าทุนเราเริ่มเข้ามาที่ 1,400 นะ อันนี้ซื้อไปที่ 2,000 อย่าเพิ่งไปหมุนมันเลย9 โอ้โห9 ก่อน โอ้ย คือช่วงแรกๆอ่ะจะเป็นตัวถูกตัวอะไรก็ไม่เท่าไหร่นะ ขอให้มันแบบ จ่ายต่อเนื่องคุณผู้ชมแล้วมันจะได้คูณขึ้นไง แต่เนี่ยมันให้แบบ ทีละหนึ่ง โอ้ยเสียดายคุณผู้ชม scatter ขาดไปตัวหนึ่งนะ ข้าวมา โอเค ไปเลย ขอ10ช่องแรกเลย โอเคไปก่อน ผู้หญิงไป คิวช่องแรกก่อนเลย โอ้โห ฮัลโหล 2,000 ไม้สุดท้ายแล้วนะคะ อ่ะ คิว ต่อที่9เลยจ้ะ โอเค เจมาไหม ผู้หญิงมาไหม ไม่มา ฮะ บิ๊กวินนะคะ ไม้นี้ก็ขาดทุนไป 885 บาท คุณผู้ชม เราซื้อมา 2,000 มันจ่ายมา 1115 นะคะ เพิ่มแหละ 2,400 อย่าไปหยอง หมุนอีกแล้ว อ่ะ บวก4มานะคะ รอบนี้9 คิวมาช่องแรกก่อน โอ้ย ตายอย่างนี้ อะไรเนี่ย เบ็ด 24 บาทจ่ายมา 14 บาท หมุนไปครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้โห ไม้นี้ดูแล้วเจ๊งคุณผู้ชม อ่ะ ได้เจแล้ว เอมาช่องแรกต่อให้เลย แล้วผู้หญิงก็ไปติดค้อนแงกอยู่นั่นน่ะทำอะไรไม่ได้เลยทีนี้ โอ้ย ค้อนลงมา ได้อะไรอ่ะได้คิว กับ A ไม่ได้ได้คิว ต่อมาอีก โอ้ยตาย รอบสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม ไม้นี้เจ๊งนะคะ ขาดทุนไป 1,790 บาทค่ะไม้นี้นะเราซื้อไป 2,400 จ่ายมา610 บาท นะเพิ่มอีก100นะเป็น 2,500 นะ แต่มันก็ยอดมันก็ยังไม่มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะคุณผู้ชมก็เราก็ขาดทุนแหละแต่ว่ายังไม่ถือว่าเยอะ โอเคโอ้ยอยู่ดีก็ มือลั่นไปกดแหละคุณผู้ชม กั้นใจเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอเค Are you ready? ว่าเอ๊ะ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  อะไรวะ โอ้ย โอเค คิวมา ขอคิวช่วงแรกหน่อยดิ โอเคขอลงมาทำไมก่อน ลงมาแบบไม่มีอะไรอ่ะคุณผู้ชม โอ้9เมื่อกี้ไม่มาทีนี้ไม่มา โอ้ยตายแล้ว เหลืออีก2รอบค่ะ โอ้เซ็งว่ะแบบนี้ โหยรอบสุดท้ายคุณผู้ชม376 บาทซื้อไป 2,500 ขาดทุนไป200 2,124 นะคะ เฮ้ย 3,000 ไปเลย อย่าไปหยอง เราอย่าไปหยอง เดี๋ยวเราไม่ไหวแล้วนะ9ไป โอเค เราได้อยู่ ต่อมาเลยตัวไหนก็ได้ค่อยๆต่อมาก่อน9 โอเค ขอเคมาช่อง3ก่อนเลย ให้มันต่อเนื่องก่อน ผู้หญิงไป เอไป 9มาหน่อยดิ ช่อง2อ่ะ ไม่มา แต่ค้อนลงทำไมก่อน ลงทำไม อ่ะ 9ไป โอ้โห สุดจัด ได้ต่อ เคมา ขอเคมาก่อน เฮ้ย โอ้โห ไม้สุดท้ายคุณผู้ชม โอเค โอ้ บิ๊กวินนะคะ 960 1,599 คุณผู้ชมซื้อไป 3,000 ขาดทุนไป 1,401 บาทนะคะ ไปให้สุดคุณผู้ชม แล้วเราก็จะหยุดกันอยู่ที่มาม่านะคะ งานนี้ ดูหนทางแล้วเจ๊งมากกว่ารอดคุณผู้ชม เอ้ย โอ้ย พอ พอเถอะ โอเค ได้เคต่อเลย โอเค อะไรก็ได้ โอเค ขอลง ลงทำไมอ่ะ โอ้ย ผู้หญิงไป คิวมาดิ ไม่มา ได้เคก่อน 9 ไป เอมาที่ช่องแรกอ่ะ เอไป ขอคิวต่อเลย ได้ผู้หญิงก่อน โอเค คิวมาเลย คิวได้แล้ว คิวอ่ะ 10 ต่อมา 10 ได้อยู่ 9 โอเค 10 มาเลย โอเค นี่ต้องให้หงุดหงิด โอเค 9 มา ได้ไป โอ้ ฮักวิน คือจะกำไรสักไม้หนึ่งนี่มันจะตายไหมวะ เฮ้ย แม่ จ่ายมาอีก ไม้สุดท้ายคุณผู้ชม โอเค ไม่ขาดทุนนะคะ กำไรนิดหน่อย เฮ้ย ซื้อ 3,600 จ่ายมา 4,197 กำไรอยู่ที่ 597 นะคุณผู้ชม เฮ้ย แม่ 4,000 ไปเลยไม้นี้ ไปเถอะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะคุณผู้ชม มันไม่ไปไหนไง มันไม่สุดไง มันจะหมดก็ไม่หมด จะปังก็ไม่ปัง โอ้โห ค้อนเลยว่ะ เบรกมันไม่มีใช่ไหม โอ้ย ไม่นอ เกินปุยมุย เคมาดิ ได้อยู่ ขอเคก่อนดิ ไม่ได้อีก โอเค กาวมาก่อนเจมา ได้อยู่ คิวลงมาเลย เจลงมา ขอเจแล้วล่ะ งานนี้เจเธอต้องเข้าอะ เจไม่เข้า อ้าว ได้บวกเพิ่มอีก4รอบคุณผู้ชม หวังว่าจะทำประโยชน์ให้ได้บ้างนะคะ โอเค 10มาเลยช่องแรก โอเค โอเค กรอบเขียวมาช่อง3ก่อนเลย มาไหม scatter ขออีกสักตัวดิคิวลงมาก่อน โอ้ย คอนลงคุณผู้ชม ได้คิวได้9ได้10 epic เฉยคุณผู้ชม 7,200 โอ้ยแม่เจ้าอยู่ดีก็รอด โอ้ หักวินคุณผู้ชม 2,900 อ่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้โห โอเคคุณผู้ชม พอเถอะ มันนานแล้วนะ ไปต่อเกมอื่นดีกว่านะคะเดี๋ยวขอปัดเศษลงก่อนนะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้เกมนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่จะลงนะคะมันเริ่มหมุนหนืดๆด้วย เดี๋ยวเอาเศษออกก่อนคุณผู้ชม โอเค จบที่ 15,900 นะคะกำไร 1,900 คุณผู้ชมเรามีเข้ามา 14,000 ก็ตามนั้นค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ